สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบีอีกแล้วนะจ้าในช่องบีบีสะไภ้เยอรมันจ้า มื้อนี้บีก็พามาเฮ็ดงานคือเก่าเบิดมื้อเบิดเว็นเลยเดี๋ยวมื้อนี้ติดตามการทำงานของบีติดตามการทำงานสวนอยู่ในเยอรมันว่าเฮาสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะ กับการทำงานสวนในสวนมะเขือเทศเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ งานหนักบ่เป็นจั่งใด อันให้เฮ็ดหยังแหน่อิหยังแหน่ประมาณนี้นะจ้ะบีสิถ่ายให้เบิ่งเบิดเลยเนาะจ้ะ นั่นแหละเมื่อวานนี้เฮาได้เก็บหน่วยมันไปแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาก็มาตัดใบเนาะจ้ะตัดใบสองใบออกเนาะมาซ่อมมาตัดใบตัดตกแต่งกิ่งอิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ อาทิตย์หนึ่งเฮาก็สิตัดเทื่อหนึ่งหลังจากเก็บหน่วยสุกมาแล้วก็มื้อถัดมาก็มาตัดใบเนาะจ้ะเพิ่นสิบ่ปล่อยให้มันรกรุงรังเนาะจ้ะ ใบนี่ก็ มันก็สิไปแย่งสารอาหารมันก็สิไปแย่งน้ำสำหรับหน่วยมันเนาะจ้ะเนี่ยบีเบื่อมากเลยใบมันเกาะอยู่นำพวงมันนะจ้ะ เฮาสิบ่ดึงกระชากเนาะจ้ะถ้าดึงแล้วมันก็สิหน่วยมันก็สิโลนหมดนะจ้ะหน่วยเขียวๆมันเนาะ นั่นแหละเฮาก็พยายามคอยดึงออกนะจ้ะ ตัดแบบนี้เบิดมื้อเลยเพราะว่ามันหลายจ้ะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานอีกประมาณ4ถึง5คนเนาะจ้ะ6คนถึงบี นั่นแหละต่างคนต่างเฮ็ดต่างคนต่างทำหน้าที่ของไผของมันเนาะจ้ะเพิ่นก็สิแบ่งให้เนาะจ้ะแล้วสวนนี่มีทั้งสวนมะเขือเทศ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ที่บีถ่ายให้เบิ่งหลายๆคลิปเนาะจ้ะ นั่นแหละ หน่วยใหญ่ๆเลยก็มีหน่วยส่ำกำปั้นนี่ก็มีเดี๋ยวบีสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวฮอดเวลาพักก่อนเดี๋ยวบีสิพาแวะไปเบิ่งเนาะ ตัดใบก่อนเนาะจ้ะ ตัดใบอีกซะก่อน เดี๋ยวฮอดเวลาพักเดี๋ยวบีสิพาไปเบิ่ง หน่วยใหญ่คักอีหลีเนาะจ้ะเพื่อนๆงานก็บ่ถือว่าหนักหลายจ้ะ ก็ที่เห็นๆก็ที่บีถ่ายให้เบิ่งเลยจ้ะ ก็บ่มีหนักดอกจ้ะเพราะเวลาใบนี่ก็บ่แม่นเฮาบ่บีบ่ได้เอาไปถิ้มเองเนาะจ้ะก็ไปวางไว้ทางหน้าเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ไปวางไว้ทางหน้าสุดแถวเฮาก็ไปวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวก็สิมีผู้ชายเนาะจ้ะเพื่อนๆเพิ่นก็มาเข็นแล้วก็เอาไปถิ้ม บีมีแค่หน้าที่ตัดอย่างเดียวจ้ะ ตัดเต็มรถเฮาเต็มตะกร้าเฮาแล้วเฮาก็ไปวางไว้ ทางหน้าแถวของเฮาเนาะจ้ะ นั่นแหละตัดแบบนี้ มันเมื่อยแดดซื่อๆจ้ะเพื่อนๆอากาศมันร้อนกว่าทางนอกแล้วอากาศมันอยู่โรงเรือนน่ะมันบ่ได้ถ่ายเทน่ะเพื่อนๆนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นปลูกด้วยแสงอาทิตย์เพิ่นปลูกด้วยความร้อนเนาะจ้ะ นั่นแหละ มันก็สิร้อนมันก็สิเหยาแดดเนาะบ้านเฮาเอิ้นจั่งซั้นล่ะจ้ะ นั่นแหละตัดแบบนี้แหละตัดไปเรื่อยๆได้มื้อละน้อยมื้อละหลายก็แล้วแต่เฮาเนาะ เมื่อยก็พักเนาะจ้ะ เมื่อยแล้วก็พักกินน้ำกินในจั่งซี้ น้ำก็เพิ่นก็มีให้เนาะ เฮาก็ถือมา เพิ่นก็บอกให้ไปเอา เพิ่นก็มีน้ำให้ มีเป็นแบบน้ำเย็น น้ำบ่เย็นก็มีแล้วแต่ น้ำเป็นแบบน้ำเปล่า เป็นแบบมีแก๊สก็บ่มี มีแก๊สก็มี เป็นน้ำเปล่าบริสุทธิ์อิหยังก็มีเนาะจ้ะ เลือกเอาแล้วแต่เฮาสิเลือก เฮาก็ถือมานำจ้ะ ถือเบิด พอเวลาเฮาหิว เฮาอยากกินยามใด เฮาก็นั่งพักจัก 5 นาที 6 นาทีเนาะจ้ะ บ่เกินนี้เนาะ ถ้าพักโดนหลาย เพิ่นสิว่าให้ เพราะว่าบ่ได้เป็นเวลาพักที่เพิ่นกำหนดเนาะจ้ะ พักเวลากำหนดของเพิ่นก็ 10 โมงกับตอนเที่ยง ร้อนมากๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ นั่นแหละ อากาศทางนอกก็ธรรมดา แต่ว่าเข้ามาอยู่ในนี่สิร้อนเป็นสองเท่าเนาะจ้ะ นั่นแหละ ก็พัก ก็เมื่อยก็พักจั่งซี้แหละจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งมะเขือเทศหน่วยใหญ่กันเลยเนาะ ปาด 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 พี่น้องจ้า มะเขือเทศหรือหมากแอปเปิลหรือหมากหยังเนี่ย หน่วยส่ำกำปั้นอีหลี ส่ำกำปั้นอีหลี หน่วยแดงงามงามจ้ะ เนี่ย ห้อยตะลงตงเตงแบบนี้ ไผบ่สิอ่อนบ่มีดอก บ่เชื่อ อีหลี เพีย ส่ำกำปั้นอีหลี ใหญ่กว่าหมากแอปเปิล เป็นพวง เป็นพวงจั่งซี้เลยจ้ะ พวงหนึ่งคิดว่าได้ 2 โล โลกว่า 2 โลนี่ได้แน่นอนจ้ะ เนี่ย เพิ่นตกแต่งดีดี เพิ่นตกแต่งงามๆ เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า เพิ่นพวงหนึ่งพวงหนึ่งนี่เพิ่นสิบ่ให้เกินหกหน่วยเนาะจ้ะ เนี่ย คิดเบิ่งหน่วยส่ำกำปั้น ใหญ่กว่ากำปั้นบีอีก เนี่ย ป๊าด นึกถึงตอนมันสุกเด้อจ้ะ นึกสภาพตอนมันสุก ขนาดมันสุก หน่วยสุก หน่วยบ่สุก มันยังงามปานนี้ คันหน่วยสุกแดงๆ เต็มแถวเต็มพวงนี่ ป๊าด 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 มันคักมันแน่แท้ เพิ่นเบิ่งให้ เพิ่นเบิ่งดูแลงามงามจ้ะ มันยังบ่สุก เดี๋ยวมื้อใดมันสุก เดี๋ยวบีสิพามาเก็บเนาะจ้ะ เนี่ย เพิ่นสิตอนไว้จ้ะ เพิ่นสิตอนตอนมันออกดอกเลยจ้ะ ดอกหนึ่ง พวงหนึ่งสิ มันก็สิออก มันก็สิมีหมากเป็นหลายหมาก เป็นห้าหกเจ็ดหน่วยพู้นล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นตอนออก เพิ่นตัดออก เพิ่นให้มันเหลือแค่หกหน่วยเนาะจ้ะ เพราะว่าหยัง ถ้าเกิดว่าเฮาไว้เกินหกหน่วยจั่งซี้ มันหนักเด้อจ้ะ พวงมัน เหง้ามันน่ะ ตรงโคนพวงมันน่ะ มันก็สิหัก นั่นแหละ หักแล้วมันก็สิบ่ใหญ่สม่ำเสมอกันจ้ะเพื่อนๆ จ้า นั่นแหละ เพิ่นเลยตัดออกเหลือแค่หกหน่วยส่ำนั้น พี้น่ะ งามงาม อยากให้มาเห็นอีหลี อยากให้มาเห็นบรรยากาศอีหลี อยากให้มาจับมาบายอีหลี งามคัก เนี่ย นึกสภาพตอนมันสุกคือสิแดงอารามอยู่ โอ้ย ตายตายตาย รอเบิ่งเด้อค่ะ รอเบิ่ง รอเก็บเด้อจ้ะ สิพามาเก็บ เก็บแท้แน่นอนจ้ะ เนี่ย งามงามทั้งสองฝั่งเลยจ้ะ แถวแถวหนึ่งนี่ก็สิได้อยู่ ยาวเติบอยู่เด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า ประมาณ 100 เมตร 200 เมตรพู้นแหละ แถวแถวหนึ่งน่ะ เนี่ย ทั้งสองฝั่งแถวหนึ่งแถวหนึ่งแบบนี้เลย ป๊าด ฟินเลยแหละ ตอนเก็บฟินคักฟินแน่ เบิ่งติละพวงพวงหนึ่งเนี่ย บ่ธรรมดาจ้ะ นั่นแหละ หน่วยใดมันแก่จัดมันก็สิสุกก่อนจั่งซี้ หน่วยใดมันบ่แก่มันก็บ่สุกแบบนี้เนาะจ้ะ
หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ถึงเวลาเลิกแล้วเนาะจ้ะเนี่ย
เพื่อน เมื่อยแอแล โอ้ จักสิกินหยัง มื้อนี้กะสิเฮ็ดแนวกินรวดเร็วเนาะจ้ะเพื่อนๆ ตำข้าวปุ้น ต้มข้าวปุ้นไว้แต่มื้อวานนี่แหละจ้ะ เนาะ สิตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นกินกับแคบหมูนี่แหม คันได้ปลาแดกคือสิซื่นซั่นดอกหวา ถ้าได้ปลาแดกแล้วคือสิซื่น คือสิเซาเมื่อยแหม สิตำข้าวปุ้นสู่กินซะก่อนจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆ มากินนำกัน ว้าย หอม มีแฮงขึ้นมาทันทีจ้ะ มีแฮงขึ้นมาทันที จากเมื่อยๆ มาเจอจานนี้หายเมื่อยเลยจ้ะ หอม แซ่บ มักไผมักมันเลยค่ะ ปลาร้าทำให้ทุกคนสดชื่นได้นะจ๊ะ มามามาจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ สีสันอาจสิบ่เป็นตาแซ่บแน่เด้อจ้าเพื่อน บีพยายามลดกินเผ็ดเนาะ เพื่อตัวเจ้าของเนาะจ้าเพื่อน นั่นแหละ แคบหมูก็มีนะคะ แคบหมูเฮ็ดเองเด้อจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าบีสิพาเฮ็ดสู่กินจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ นั่นแหละ แคบหมูกรอบมาก ฟินเวอร์ มา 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 เดี๋ยวจะมากินนำกัน นี่แหละก็คือแต่ละมื้อก็สิทำงานประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนเนาะ กลับมาแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวกิน กินนั่นแหละจ้ะ หรือว่าบางเทื่อบีก็เฮ็ดข้าวปุ้นกินจั่งซี้นะจ้ะ นั่นแหละ เฮาก็ต้มแต่ข้าวปุ้นแล้วก็กินข้าวปุ้นจั่งซี้นะ มื้อใดบ่อยากก็กินอันอื่นจั่งซี้นะจ้ะเพื่อนๆ บางเทื่อก็กินพิซซงพิซซ่า อาหารที่เฮาเฮ็ดเร็วๆ นะ เพราะว่ามันเมื่อยแหม มันงานบ่เมื่อยดอก แต่ว่ามันเมื่อยแดด เฮาทำงานอยู่ในโรงเรือนแบบนั้นนะจ๊ะ บ้านเฮาก็เอิ้นเหย้าแดดจั่งซี้นะ พอเวลามาถึงบ้านก็บ่อยากหยังอิหยัง ปานสิเมื่อยนำจั่งซี้นะจ๊ะเพื่อนๆ นั่นแหละ ลางเทื่อบีก็เฮ็ดแจ่วปลาแดกไว้ แจ่วปลาแดกไว้ พอเวลามาแล้วก็เอามาทอดไข่ แล้วก็มีน้ำพงน้ำพริก ปลาดง ปลาแดดเดียว หรือว่าแคบหมูแคบอันหยังซี้ เฮากินกับผักกับหยังก็แล้ว กับข้าวก็แล้วจั่งซี้นะแหม ง่ายๆ จั่งซี้แหม นั่นแหละ บ่มีเวลาเฮ็ดโดนดอกจ้ะ ถ้าบ่แม่นเสาร์อาทิตย์เนาะ หรือว่าวันหยุดจั่งซี้นะจ้ะ มาเด้อจ้ะ คลิปนี้บีก็ขอกินก่อนเนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อว่าบีสิพาไปไสเฮ็ดหยังเนาะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย